โอ้ ถ้าพูดถึงเรื่องผีผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเด็ดเป็นร้านขายข้าวมันไก่เจ้าของร้านนั้นนะเขาชื่อตาเดชตาแกนั้นขายทุกวันอาทิตย์วันจันทร์แกหยุดทุกวันศุกร์ร้านแกจัดว่าอร่อยแต่คนก็กร่อยเพราะว่ามีผีดุเพราะว่ามีเรื่องเล่าที่เล่าจากปากคนที่ไปซื้อพอเกิดเรื่องแปลกแปลกเหมือนผีร้านไก่จะตามไปตื้อแล้วต่อมาร้านไก่ก็ไม่มีคนไปกินสักมื้อเพราะกลัวจะเป็นอย่างนั้นที่ว่าพอซื้อแล้วผีไปตื้อคือเรื่องจากปากคนเล่าก็คือไปซื้อข้าวปกติแต่พอกลับไปถึงบ้านข้าวมันไก่ผิดปกติเพราะว่าตอนจะเปิดกินมันไม่มีไก่อยู่อะดิ ตอนนี้ ที่ใดถามเพื่อนทางบ้านเพื่อนถามเธอรู้ไหมแค่ลองพลิกกล่องดู
โอ้ โอ้ ถ้าพูดถึงเรื่องผีผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเด็ดเป็นร้านขายข้าวมันไก่เจ้าของร้านนั้นนะเขาชื่อตาเดชตาแกนั้นขายทุกวันอาทิตย์วันจันทร์แกหยุดทุกวันศุกร์ร้านแกจัดว่าอร่อยแต่คนก็กล่อยเพราะว่ามีผีดุ เพราะว่ามีเรื่องเล่าที่เล่าจากปากคนที่ไปซื้อเพราะเกิดเรื่องแปลกแปลกเหมือนผีร้านไก่จะตามไปตื้อแล้วต่อมาร้านไก่ก็ไม่มีคนไปกินสักมื้อเพราะกลัวจะเป็นอย่างนั้นที่ว่าพอซื้อแล้วผีไปตื้อคือเรื่องจากปากคนเล่าก็คือไปซื้อข้าวปกติแต่พอกลับไปถึงบ้านข้าวมันไก่ผิดปกติเพราะว่าตอนจะเปิดกินมันไม่มีไก่อยู่อะดิ จ้า ตอนนี้ ที่ใดถามเพื่อนข้างบ้านเพื่อนถามเธอรู้ไหมแค่ลองพลิกกล่องดูผู้หญิงคน